สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็มีความเชื่อเกี่ยวกับคนโบราณมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ว่าความเชื่อไหน เป็นสิ่งที่จะนำความโชคดีมาให้ และความเชื่อไหนที่ควรหลีกเลี่ยง เดี๋ยวเรามาทราบกันค่ะ ห้ามใส่ชุดดำเยี่ยมคนป่วย ชุดสีดำเป็นสีที่คนโบราณถือกันนักถือกันหนาว่าเป็นสีแห่งความทุกโศก ใช้เฉพาะงานศพเท่านั้น หรือหากจะใช้แต่งกายสีดำก็ไม่ควรใส่ดำทั้งชุด ควรใส่เป็นครึ่งท่อน ผสมกับสีอื่นๆ ชุดสีดำจึงไม่นิยมใส่ไปงานมงคลต่างๆ เช่น งานวันเกิด งานแต่งงาน หรือแม้กระทั่งไปเยี่ยมผู้ป่วยก็เหมือนกัน เพราะเท่ากับว่าเป็นการแช่งผู้ป่วย เป็นการเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าว่าผู้ป่วยจะเสียชีวิตเร็วขึ้น ทำให้จิตใจของผู้ป่วยหดหู่ หมดกำลังใจ เกิดอาการทรุดลงได้อีก จึงไม่ควรแต่งกายชุดสีดำไปเยี่ยมผู้ป่วย ควรเลือกชุดที่มีสีสดใส และแสดงใบหน้าที่สดชื่นอีกด้วย จิ้งจกร้องทัก ห้ามออกจากบ้าน จิ้งจกในปัจจุบันหาพบได้ง่ายกว่าตุ๊กแก มักจะเกาะอยู่ตามผนังของบ้าน โดยทั่วๆไปแล้ว เรามักจะไม่ค่อยได้ยินเสียงจิ้งจกร้องมากนัก อาจจะเป็นเพราะว่ามีจำนวนน้อย หรือบางบ้านก็ไม่มีให้เห็นเสียแล้ว หรือไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านนัก จึงไม่ค่อยได้ยินเสียงของจิ้งจกร้อง ตามความเชื่อของคนโบราณกล่าวไว้ว่า หากจิ้งจกร้องทัก จะกี่ครั้งก็ตาม ถ้าว่าเสียงนั้นอยู่ด้านหลัง หรือตรงกับศีรษะของคุณ ให้คุณพยายามเลื่อนการเดินทาง เป็นเวลาอื่น อาจจะเป็นภายในวันเดียวกันก็ได้ แต่ไม่ใช่เวลานั้น เพราะมีความเชื่อว่า หากคุณเดินทางเวลานั้น อาจจะทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีโชคลาภได้ แต่หากเสียงร้องทักของจิ้งจกอยู่ด้านหน้า หรือซ้ายมือ ก็สามารถเดินทางได้เลย เพราะมีความเชื่อว่าจะทำให้การเดินทางของคุณเป็นไปอย่างสะดวกสบาย จะได้พบโชคลาภ หรือการติดต่อธุรกิจจะประสบความสำเร็จค่ะ นกแสกเกาะหลังคาบ้านเกิดรางร้าย ตามความเชื่อของคนโบราณบอกว่านกแสก เป็นนกที่ไม่มีความเป็นมงคล ไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นที่ถือเรื่องนี้ ฝรั่งเองก็มีความเชื่อเรื่องนี้เช่นกัน เพราะโดยธรรมชาติของนกแสกแล้ว มักจะไม่มาปะปน อยู่ตามที่อยู่อาศัยของคนให้เห็นมากนัก หากเมื่อใดที่มีนกแสกมาเกาะหลังคาบ้านใด ก็มักจะมีความเชื่อกันว่า บ้านหลังนั้นอาจจะเกิดเหตุไม่ดี อาจจะมีคนเจ็บป่วย หรือเสียชีวิตก็ได้ จึงมักนิยมแก้เคล็ดจากร้ายให้กลายเป็นดี ด้วยการนำเอาดอกไม้ ธูปเทียน สุรามาบอกเล่าก็เพียงพอแล้ว คนโบราณบางท่านที่มีความเคร่งมากๆ ก็อาจจะเพิ่มเติมด้วย ข้าวสาร ข้าวตอก ผ้าแดง ผ้าขาว และเงินทอง นกถ่ายรดศีรษะ มีความเชื่อกันว่าจะโชคร้าย หากกำลังจะออกเดินทาง แล้วถูกนกถ่ายรดศีรษะซะก่อน ควรหยุดการเดินทางไว้ก่อน หรืออาจจะเลื่อนกำหนด เดินทางเป็นวันรุ่งขึ้น เมื่อตัวเงินตัวทองคลานเข้าบ้าน ให้พูดแต่สิ่งดีๆ ไม่ให้ไล่ กลางคืน ถ้าได้ยินเสียงร้องทัก ห้ามขานรับ เพราะมีความเชื่อกันว่า เป็นเสียงของดวงวิญญาณ อาจจะมาหลอน มาหลอก หรือเป็นการเชิญวิญญาณเข้าบ้าน คนใบหูใหญ่ มีความเชื่อกันว่า มักจะเป็นคนที่ร่ำรวย และมีบุญวาสนา คนใบหูหนา มักจะเป็นคนมีศีลธรรม คนใบหูบาง มักจะเป็นคนโดดเดี่ยว ไร้บุญวาสนา คนหัวล้าน มีความเชื่อกันว่า มักจะเป็นคนเจ้าชู้ เจ้าเล่ห์ ซึ่งได้ต้นแบบมาจากขุนช้างในวรรณคดี ทำให้คนโบราณเชื่อว่า คนลักษณะแบบนี้ จะมีนิสัยเหมือนขุนช้าง เด็กทารกคนใดที่เกิดมาแล้วมีปาน ตามความเชื่อคนโบราณบอกว่า เด็กคนนี้ได้เคยเกิดมาแล้วชาติหนึ่ง และถูกป้ายด้วยของตำหนิเอาไว้ หากเป็นปานแดง หมายถึงถูกป้ายด้วยปูนแดง หากเป็นปานดำ หมายถึงถูกป้ายด้วยถ่าน ห้ามปลูกต้นไม้ที่วัดปลูกมาแล้ว เช่น ไปเอาต้นไม้ที่อยู่ในวัดมาปลูกที่บ้าน เพราะเชื่อกันว่า ต้นไม้ที่ขึ้นตามวัด หรือนำไปปลูกที่วัดเป็นของสูง และสมควรอยู่ในวัด หากนำมาปลูกที่บ้าน จะทำให้บ้านนั้นตกอับ ห้ามตัดผมวันพุธ เพราะเชื่อกันว่าการตัดผมวันพุธจะทำให้เกิดอัปมงคลกับชีวิต เพราะอย่างนี้เอง ร้านตัดผมหลายร้าน ก็มักจะนิยมทำการหยุดในวันพุธ หากสัตว์ป่าเข้าบ้าน มีความเชื่อกันว่า จะนำความอัปมงคลมาให้ ควรจุดธูปเทียน ดอกไม้ และเชิญให้ออกจากบ้าน พร้อมกับขอพรให้นำสิ่งดีงามมาให้ หากตาซ้ายกระตุก มีความเชื่อว่าจะมีเคราะห์ โชคร้าย ผิดหวัง ถ้าตาขวากระตุก ถือว่าโชคดี แต่ถ้าเป็นช่วงกลางคืน ตาขวากระตุก ถือว่าไม่ดี จะมีเคราะห์ มีเหตุร้ายเกิดขึ้น แต่ถ้าหากเป็นตาซ้ายกระตุก จะมีโชคลาภจากเพื่อน ห้ามเผาศพวันศุกร์ คนโบราณมีความเชื่อว่า ห้ามเผาศพวันศุกร์ เพราะจะให้ทุกข์กับคนที่เป็นญาติ เนื่องจากวันศุกร์เป็นวันแห่งโชคลาภ เหมาะกับงานมงคลมากกว่า ในขณะที่กำลังสางผมอยู่ หากหวีเกิดหักคาผม มีความเชื่อกันว่า จะเกิดเรื่องไม่ดีตามมา ให้นำหวีนั้นทิ้งไปเลย ห้ามให้น้ำหอมคนรัก มีความเชื่อว่าอาจจะทำให้เลิกกันได้ แต่ถ้าเกิดจะให้ก็ต้องขอเงินจากเขา 5 บาทหรือ 10 บาทก็ได้ค่ะ ห้ามใช้น้ำหอมของเพื่อน เพราะมีความเชื่อว่าอาจจะทำให้ทะเลาะกัน คำที่โบราณบอกว่า เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ กลิ่นน้ำหอมก็เหมือนกลิ่นสาบเสือ ห้ามให้รองเท้าคนรัก มีความเชื่อว่า จะทำให้เขาเดินจากคุณไป ชาวยิปซีมีความเชื่อว่า ถ้าช่วงไหน คุณรู้สึกดวงไม่ดี ให้เอาเกลือไปโรยไว้หน้าบ้าน ถ้าวางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะทำงาน มุมซ้าย โทรศัพท์จะดัง มีแต่เรื่องทำให้คุณเครียด แต่ถ้าเกิดคุณย้ายมาวางไว้มุมขวา จะทำให้คุณได้ยินแต่ข่าวดี เจอเรื่องราวที่ทำให้คุณยิ้มออก ความเชื่อเรื่องของการตัดผม วันตัดผมยอดฮิตคือวันศุกร์ เพราะจะทำให้คุณมีเสน่ห์ ตัดผมวันอาทิตย์จะทำให้อายุยืน ตัดผมวันจันทร์ จะทำให้มีแต่คนรัก และควรหลีกเลี่ยงการตัดผมวันอังคาร เพราะจะมีเรื่องให้คุณต้องเสียน้ำตา กระเป๋าสตางค์ขาดให้ทิ้งซะ เพราะมีความเชื่อว่า จะทำให้เงินของคุณรั่วไหล เก็บเงินไม่อยู่ คนจีนมีความเชื่อว่า ใส่แหวนนิ้วก้อยจะไม่ลำบาก ไม่ต้องทำงานหนัก ใส่กำไรหยก จะทำให้มีอำนาจ สุขภาพดี บนโต๊ะทำงานมุมขวา ให้เอาดินสอ เหลาใส่แก้ววางไว้ มีความเชื่อว่า จะทำให้หัวสมองปลอดโปร่ง ปัญญาเฉียบแหลม คนไทยโบราณมีความเชื่อว่า เวลาเข้าบ้านใหม่ ต้องยกข้าวสารเข้าบ้าน แล้วบ้านนี้จะไม่อดอยาก จะมีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขตลอดเวลา และอย่าลืมเอาสร้อย แหวน เงิน ทอง ใบเงิน ใบทอง ใส่ไว้ในถังข้าวสารด้วยค่ะ เพราะมีความเชื่อว่า จะทำให้มีเงินทองไหลมาเทมา เครื่องประดับ ที่ไม่ควรห้อยติดตัว คือกรงนก เก๋ แต่เหมือนเรากักขังตัวเอง ขาดอิสระ จระเข้ มีความเชื่อว่า เป็นความหมายของการถูกหักหลัง มีศัตรู ความเจ้าเล่ห์ อย่าเคาะจานข้าว มีความเชื่อว่า จะเป็นการเรียกวิญญาณที่พเนจร เมื่อได้ยินเสียงเราเคาะจาน ก็จะพากัน มาแย่งเรากินข้าว ห้ามทักเด็กแรกเกิดที่ยังเล็กว่าน่ารัก เพราะมีความเชื่อว่า จะทำให้วิญญาณอิจฉา ลักพาตัวไป ห้ามตัดเล็บกลางคืน มีความเชื่อว่า วิญญาณบรรพบุรุษ จะอยู่ไม่เป็นสุข ห้ามฉลองก่อนวันเกิด เพราะอาจหมายถึงการรีบเร่งไปสู่ความตาย ภายในบ้านไม่ควรมีประตูสามบานตรงกัน หรือเหลื่อมล้ำตรงกันเพียงนิดเดียว เพราะมีความเชื่อว่า เป็นสัญลักษณ์ของประตูจากสามโลก ทำให้วิญญาณเดินผ่านมาได้ มีกลิ่นธูปหมายถึงวิญญาณ ในยามวิกาลเสียงเงียบสงัด เมื่อได้กลิ่นธูปลอยมา โดยที่ไม่มีใครจุดธูปในบริเวณนั้นๆเลย คนโบราณมีความเชื่อกันว่า เป็นวิญญาณของญาติสนิท ภายในครอบครัวมาหา อาจจะเป็นเพราะคิดถึง ห่วงใย หรือด้วยสาเหตุใดก็ตาม ท่านให้คนที่ได้กลิ่นธูปนั้น จุดธูปหนึ่งดอก บอกเล่าให้วิญญาณไปที่สงบ อย่ากังวลสิ่งใด บางคนขอพรจากวิญญาณญาติสนิทนั้น ให้ปกปักรักษา และให้โชคลาภด้วย แต่หากไม่มีญาติสนิทในระยะนั้นเสียชีวิต ก็เชื่อกันว่าอาจจะเป็นวิญญาณพเนจรทั่วไป ให้จุดธูปเช่นเดียวกัน บอกเล่าว่า อย่ามารบกวนให้กลัวเลย ให้ไปที่ชอบที่สงบ และนิยมใส่บาตรแผ่ส่วนกุศลให้ในวันรุ่งขึ้นด้วย มือชนกันขณะกินข้าว จะมีแขกมาเยือน ในสมัยโบราณไม่มีการติดต่อสื่อสารกันที่สะดวกเหมือนปัจจุบัน การโทรศัพท์ก็ยังไม่มีใครรู้จักนัก เพราะฉะนั้น เวลาจะนัดหมายกับใครสักคน ก็เป็นการยาก จะต้องพบกันแล้ว นัดกันในครั้งนั้นไปเลย แต่คนโบราณใช้วิธีสังเกตความเป็นไปได้ว่า ในขณะที่นั่งล้อมวงรับประทานอาหารกันนั้น หากมีสองคนในวง เอื้อมมือไปหยิบอาหารพร้อมกัน และชนกันที่กลางสำรับอาหาร เชื่อกันว่าจะมีแขกมาเยือนถึงบ้านถึงเรือน ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้อย่างแน่นอน ก็จะเตรียมข้าวปลาอาหารไว้ต้อนรับ และก็เป็นเช่นนั้นทุกครั้งไป ค่ะ ก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าความเชื่อของคนโบราณ สิ่งไหนที่จะนำโชคมาให้คุณ สิ่งไหนที่ควรหลีกเลี่ยงค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตาม พบกับคลิปใหม่ๆ จากเราได้ฟ้าใสณภัทชา ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ